แบบ หลายเดือนมากก็คิดถึงพี่ๆน้องๆเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรทุกคนก็หยุดอยู่บ้านสองวันและอ่าอาทิตย์ที่แล้วก็ป่วยป่วยป่วยห้าวันเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเอ่อวันเอาเอาใหม่ดีไหมทุกคนใช่จะพูดยังไงดีอะเอาก็จะมาบอกทุกคนว่าจะเล่าเรื่องราวที่ผ่านมาเนาะ ว่าทำไมเราไม่ทำคลิปทำอะไรสักทีนะคะ ทุกคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพยังไม่สุขภาพเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็จะบอกทุกคนว่าที่ผ่านมานะก็เป็นเมนเยอะมากนะคะ เป็นเมน คือคือไหลแบบ เหมือนปัสสาวะเลยทุกคนแบบไหลเยอะมากแล้วก็มานานมากบางทีประจำเดือนนะคะ ทุกคนมา เดือนหนึ่งสามครั้งนะคะ ก็เกี่ยวกับ ฮอร์โมนฮอร์โมนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ก็ได้ไปตรวจเช็คภายในนะคะด้วยการส่องกล้องนะคะ ทุกคนเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ เอ้ยไม่ใช่เดือนที่แล้วสิ <laughs> วันที่หนึ่งที่ผ่านมาทุกคนก็ปรากฏว่า เออเขาก็บอกว่าช่องคลอดสะอาด แต่ว่า มดลูกเรามีการหดรั้งนะคะ ไป หดรั้งไปอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ เจอเขาเรียกอะไรนะซีสนะคะ ทุกคนซีสแค่แปดมิลลิเมตรก็คือถือว่าน้อยมาก แล้วก็ หมอก็ให้ยาคุมมานะคะ ให้อยู่ยาคุมหรือว่ายาฮอร์โมนมาทาน ซึ่งพอเราทานไปได้สามวันนะคะ ทุกคนพิมมีอาการ วิงเวียนศีรษะ เหมือนจะอาเจียนนะคะ คลื่นไส้ตลอดเวลาทุกคนลุกก็เวียน นั่งก็เวียนคือทำอะไรไม่ได้เลย แม้กระทั่งจะบอกทุกคนว่า หิวข้าวนะคะ ก็เลยลุกขึ้นมาต้มมาม่าปรากฏว่าเวียนหัวนะคะ ทุกคนนี่เป็นรอยน้ำร้อนลวกนะคะ เจ้าของเวียนหัวนะคะ ก็ระมัดระวังแล้วทุกคนแต่มันก็มีพลาดได้ก็คือหิวอะ่ะ แล้วก็ไม่ค่อย เอ่อไม่รู้ว่าจะกินอะไรอ่ะทุกคนไม่ไม่ได้อยากกินอะไรก็เลยลุกขึ้นมาต้มมาม่านะน้ำร้อนก็เลยลวกนะคะ แล้วก็ หมอบอกว่าถ้ายาฮอร์โมนตัวเนี้ยนะคะ ถ้ามัน ใช้ไม่ได้ผลนะคะ แล้วมันจะมีผลข้างเคียงอะไรเงี้ยเยอะก็คือเมษานะคะ วันที่ สิบห้า เมษาหมอก็นัดสอดยานะคะ สอดยาผ่านกล้องก็คือทีนี้ก็จะไม่เป็นเมนเลยเป็นปีนะคะ ก็คือสอดยาเพื่อไม่ให้ ซีสตรงนั้นนะคะเจริญเติบโตไปมากกว่านี้นะคะ ก็เลยนัดสอดยาวันที่ สิบห้า รอทานยาดีกว่านะคะ ก็ หลังจากที่ผ่านๆมานะคะ ทุกคนสุขภาพก็คือปีที่แล้วย่ำแย่มากนะคะ เจออะไรหลายๆอย่างนะคะ ด้วยเรามีครอบครัวตั้งแต่เล็กๆ มีลูกตั้งแต่เล็กๆ ทำหมันเลยนะ อะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้พิมชนกมีเรื่องมดลูกเรื่องอะไรสะอาดหมดนะ ไม่มีไม่มีอะไรที่แบบว่า มีแค่เจอเอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไรความหนาของมดลูกที่เรียกว่าซีสเติบโตแค่แปดมิล ก็คือถือว่าน้อยมากนะคะทุกคน แปดมิลนะคะเขาก็เลยนัดสอดยาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ช่วงที่ เป็นประจำเดือนนะคะทุกคนพิมพ์ก็ทำงานไม่ได้นะคะทุกคนเวลาแบบ พอเป็นเมนมาปุ๊บนะคะน่าจะน่าจะซีดเลยน่าจะซีดแบบซีดมากเวียนหัวทำอะไรไม่ได้เลย กลับบ้านให้ไม่ไหวระหว่างทำงานเป็นหลายรอบมากๆก็ ก็ก็เจอหมอให้ยามากินยาเลือดมากินนะทุกคนกินยาจนกินยาเยอะจนจะกินแทนข้าวแล้วนะคะ ก็นัดสดยาทีนี้เราก็จะไม่เวียนหัวเบื่อมากเบื่อกับอาการปวดหัวที่เวียนหัวที่ตัวเองเป็นมากนะคะทุกคนพอเวลาเราเกิดภาวะที่เวียนหัวแบบเราทำอะไรไม่ได้เลยเหมือนมาสตันไป อาการก็จะมือ ก่อนที่เราจะพิมพ์จะเวียนหัวนะคะก็จะมีการชาที่เท้าแล้วก็ชาที่แขนนะคะพอเลือดประจำเดือนไหลออกมาเนี่ยก็รู้สึกเวียนหัวหน้าจะซีดซีดแบบซีดเลยทุกคนตาก็จะเหลืองเลยแบบไม่มีสีเลือดไม่มีอะไรซีดไปหมดเลยทุกอย่าง ก็เลย เดือนนึงก็เป็นสองสามครั้งอะทุกคนก็ต้องสู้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 ถึงที่สุดอืม ก็พยายามรักษาตัวเองให้มันอย่างดีที่สุดแล้วทุกคนแต่ว่าโรคภัยไข้เจ็บมันก็ มันก็คาดไม่ถึงเนาะแต่โชคดีที่เรายังเจอแบบแปดมิลลิเมตรนี่ถือว่าเล็กมากน้อยมากเลยนะคะเขาก็เลยจะสอดยาให้ทีนี้เราก็จะไม่เป็นเมน <laughs> แล้วก็มาดูกันอีกทีนะคะทุกคนว่าวันที่ สิบห้าเมษายนหลังจากสอดยาแล้วจะเป็นยังไงก็บอกว่าจะมีอาการเจ็บหรือว่าอะไรยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะมาแจ้งให้พี่น้องๆฟังอีกทีนะคะแล้วก็เดือนนี้ก็รอรอนะคะทุกคนรอเกี่ยวกับ ประจำเดือนมาก็จะได้หยุดงานอีก มาก็คือจะเวียนหัวเลยสามวันระหว่างที่เลือดมาเยอะๆทุกคนเลือดประจำเดือนพิมพ์วันแรกที่มาก็คือต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยแทบทุกชั่วโมงเป็นเมนเยอะมากๆนั่งเข้าห้องน้ำนะคะนั่งเข้าห้องน้ำไปไปปัสสาวะอะไรเงี้ย จะไหลลงมาไหลเหมือนปัสสาวะเลยคือจะเต็มชักโครกเลยทีเดียวทุกคนคือมันเป็นแบบเยอะมากเยอะมากจริงๆจนแบบว่า เฮ้ยเราจะรอดไหม คือแบบเป็นหมอให้เขียนเป็นแบบว่าภาวะที่เรียกว่าภาวะตกเลือดนะคะ ตกเลือดเอ่อ แบบฉับพลันอยากคนดีๆอยู่นี่แหละค่ะทุกคนจากดีๆเล่นคุยปกติเนี่ยพอเป็นเป็นปุ๊บจะกลายเป็นอีกคนแบบหน้าซีดเผือดบางทีแบบ เดินกลับบ้านนะทุกคนแทบไม่ไหวอ่ะ เออต้องให้คนมารับอ่ะเออเพราะเราเราไม่สามารถที่จะกลับมันเวียนหัวแบบหมุนหมุนไปหมดเลยนะคะ ก็ตรวจรักษามาตลอดค่ายาก็หลายตังค์มากเลยทุกคนแต่ก็ เราก็ยังต้องตรวจต่อไปเรื่อยๆนะคะว่ามันเป็นอะไรกรรมพันธุ์อย่างอย่างอาจจะเป็นแม่เขาบอกว่าอาจจะเป็นใบทองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะเราก็ ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นใบทงใบทองอะไรหรือเปล่านะคะ อุ้ยฉันฉันย่างพริกไว้นะคะทุกคนเดี๋ยว พาดู <laughs> เดี๋ยวจะมาเล่าต่อกำลังเอ๊ะว่าจะทำอะไรดีก็เลย ไลฟ์สดนะคะ อือหือสุกหมดแล้ว ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายหน่อยเด้อจ้า พิมชนกก็หายไปนานนานเนาะ ย่างพริกนะคะไว้กินกับ ขนมจีนย่างพริกหยวก นะคะ แล้วก็จะไปคุยให้ฟังอีกนะคะทุกคนค่ะขออนุญาตแป๊บนึง แล้วค่ะทุกคนมา เราทีนี้เราก็มาคุยต่อนะคะ ถึงเรื่องที่พิมชนกไม่สบายนะคะแล้วก็ ไม่รู้จะตอบยังไงทุกคนมันเหนื่อยมันเหนื่อยมากบางทีบางทีเวลาอาการเรากำเริบอะแม้กระทั่งเสียงที่เรา เราจะพูดอะมันยังไม่ออกมาเลยนะคะไม่รู้ว่า ก็รอหมอเขาส่งตรวจหลายๆอย่างนะคะแต่เราก็คิดว่าเราตั้งแต่ได้ยาอะไรนะยาเลือดมาก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยเหนื่อยแต่ทีนี้ว่ามันมีมาเป็น ประจำเดือนมามากผิดปกตินะคะตั้งแต่เดือนตุลานะคะมามากผิดปกติมาเยอะมากไหลเยอะมากทุกคนจนเราคิดว่าเฮ้ยเราเราเราเป็นเยอะไปหรือเปล่าประจำเดือนของเราอะเออ ก็ปรากฏว่าไปหาหมอติดต่อหมอตลอดหาหมอตลอดหมอส่งไปสูตินรีเวชนะคะไปตรวจไปอะไรก็ ก็ได้เจอประมาณนี้นะคะอ่าณตอนนี้เราก็ที่ยังไม่ได้กลับไทยเลยนะคะทุกคนตั้งแต่กลับมารอบที่แล้วก็ยังไม่ได้กลับไทยเลยเพราะว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะก็อยากจะรักษาที่นี่คิดว่า อืมยังไงที่นี่ถึงเขาจะช้าหน่อยนะคะแต่เราก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะเราก็มั่นใจแน่นอนว่าเราเป็นอะไรนะคะทุกคน ก็เลยยังไม่กลับรอหมอ รอรอตัวเองสอดยาก่อนนะคะสอดยา สดค่ะ ดูแลดูจ้าป้ามพรแต่ว่า มันเหมือนกับแบบว่าแม่ โทรคุยกับแม่อยู่นะคะเหมือนแม่เขาบอกว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ผู้หญิงทางทางทางฝั่งแม่ก็เป็นทางฝั่งพ่อก็เป็นเกี่ยวกับคนหมดประจำเดือนวัยอ่ะป้าก็สามสิบเก้าก็หมดแล้ว อาก็สามสิบกว่าก็หมดเหมือนกันทางฝั่งพ่อทุกคนแล้วตอนนี้พิมก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรกันแน่ คือมันมามันมาผิดปกติมากเวลามันชามือชาตีนเงี้ยทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ อืมนี่ที่ล่าสุดที่ที่กินยาฮอร์โมนแล้วมัน มันเวียนหัวมากนะคะเวียนหัวมาก <laughs> หิวข้าวมากก็เลยแบบได้บาดแผลมาหนึ่งบาดแผลนะคะน้ำร้อนลวก <laughs> อืม ก็มีเพื่อนอยู่นะคะมีเพื่อน เอ้าเหรอ มันขึ้นช็อตได้ไง แล้วก็มีเพื่อนมาอยู่ด้วย แต่ว่าเราอะ อยู่คนเดียวได้ อ่า บางทีเพื่อนก็ต้องไปทำงานนะคะทุกคนจะให้เขาอยู่กับเราตลอดมันก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็ เราพิมพ์ก็อยู่ได้นะทุกคนทำงานนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆไปนะคะ ถ้าแบบ แต่ว่าช่วงนี้ ไม่สบายเยอะจริงๆ ช่วงตั้งแต่ธันวามาจนถึงณบัดนี้ป่วยมากจริงๆนะคะ ไม่ได้คุยไม่ได้ทำอะไรกับใครเลยนะคะ ป่วยมากที่สุดทุกคนกำลังคุยๆเนี่ยแบบสมมติอย่างคุยๆอย่างเงี้ยสมมติเมนมันจะมาใช่ไหม ใช่ป้าพรแม่พูดแบบนั้นแม่บอกว่าทำยังไงดีแม่อยากส่งเอ่อยายาต้มมาให้สักสองหม้ออะไรอย่างเงี้ยจะจะได้ต้มให้กิน เพราะว่าว่าแม่ถามว่ามีอาการยังไงแล้วก็บอกว่ามันหนาวอ่ะมันหนาวบางทีเราก็ร้อนบางคืนเราก็ร้อน <laughs> เราก็ถีบผ้าออกบางทีเราก็หนาวอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วก็มันไม่มีการชามือชาเท้าปวดหัวปวดศีรษะอะไรพวกเนี้ยอืมแล้ว แล้วที่ไปหาหมอตรวจภายในมาล่าสุดหมอก็บอกว่าเอ่อหลังจากนี้เป็นต้นไปเมนก็จะมาบ่อยขึ้นมา จากที่มาสองอาทิตย์ครั้งก็จะมาอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ให้ยาฮอร์โมนมานะคะถ้ากินได้ก็คือกินแต่ถ้ากินไม่ได้แล้วก็ให้หยุดรอรอสอดยาผ่านกล้องอย่างเดียวนะคะวันที่สิบห้าเมษายนก็ทีนี้ก็จะไม่เป็นเมนแล้วนะคะทุกคนเรียกว่าอะไรยังไงแต่ช่วงเนี้ยสองสามวันนี้คืออยากกินส้มตำอยากกิน เอ่อเขาเรียกอะไรนะ กินส้มตำอยากกินของเปรี้ยวเหมือนเมนจะมาแต่มันก็ไม่มานะคะทุกคนแต่ณตอนนี้ตอนเช้านะคะตอนเช้ามันไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยนะคะ ตั้งแต่ตื่นมาตอนเช้าจนถึงตอนบ่ายจะเวียนหัวตลอดนะคะแล้วก็จะไม่ค่อยมีแรงที่จะพูด ใช่ไหมพี่เหมือนแม่หนูบอกเลยตอนเช้าแบบไม่มีแรงแบบเหมือนมันอยู่ในลำคออ่ะมันทรมานทรมานมาก เราแบบทำไมลุกขึ้นมามันก็เวียนนอนนอนอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้เลย อืมบางบางครั้งก็ร้อนมากเลยป้าอำพรร้อนกลางคืนร้อนแต่ทั้งที่อากาศหนาวหิมะก็ตกฝนก็ตกเออแต่บางวัน ใช่พี่พี่ ไปหาหมอแล้วค่ะเขาอาจจะเป็นเขาก็เลยให้ฮอร์โมนน่าจะเป็นวัยทองแล้วแหละค่ะ แต่เออ น่าจะเป็นวัยทองแล้วก็หมอให้ตอนแรกนะ พิมพ์ขอเขาสอดยาเลยเพราะว่าไม่อยากเป็นเมนอยากทำงานไงอยากทำงานอยากกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราอยากขอเขาให้สอดยาให้เลยแต่ปรากฏว่าหมอเขาบอกมันไม่มีเวลาก็คือต้องจองเวลาล่วงหน้านะคะสวัสดีค่ะมันจงศิลป์เขาก็เลยจองเวลามีเวลาให้วันที่สิบห้าเมษายนที่จะสอดยานะคะ น้องก็ไปดูให้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่เขาไปเจอซีสนะในในมดลูกแต่เราอ่ะมีแค่แปดมิลค่อนข้างเล็กน้อยมาก น้องก็ไปถามเพื่อนบ้านแถวหมู่บ้านในการบางคนก็เป็นสองเซนเขาก็จะเหน็บยาแบบนี้แหละไม่ให้มันโตไปมากกว่านี้แต่พี่ก็คิดว่าเราโชคดีเวลาแบบรู้สึกว่าร่างกายผิดปกติก็คือหาหมอเลยก็เลยไม่ยอมกลับไทยสักทีถ้าถ้ารู้สึกว่าตัวเองมันไม่โอเคเพราะว่าเราเป็นมาตั้งแต่ เราไปเปิดร้านแล้วทุกคนอยู่ดีมันก็แบบชามือชาเท้าทำงานไม่ได้บ้านหมุนตลอดเวลา กินไม่ได้เลยค่ะพี่วัน กินไม่ได้ให้ฮอร์โมนมากินนอนเวียนหัวทำอะไรก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาก็เวียนทำอะไรก็เวียนเวียนไปหมดทำอะไรไม่ได้นะคะ ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะแล้วก็โทรแม่ก็โทรมาเออแม่ก็เป็นอาการอย่างนี้แหละทำอะไรไม่ได้เลยมันจะเวียนหัวอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้อาการวัยทองใกล้ๆจะเรียกอะไรนะคนบ้านเราเขาเรียกนะเลือดจะไปลมจะมาใช่ไหมอืมเลือดจะไปลมจะมาแม่ก็บอกอาการประมาณนี้แล้วแม่มันวุบวุบบ้าบ้าอะทุกคนมันมันบอกไม่ถูกวุบวุบวับวับหน้าเราร้อนบางทีมันก็ร้อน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 ลงมาอย่างเงี้ยมันร้อนตั้งแต่หัวลงมาอย่างเงี้ยเนี่ยร้อนไปครึ่งตัวนะเออ เท้าเย็นแต่ข้างบนนี่ร้อนก็ก็ไม่เข้าใจ <laughs> ก็ไม่เข้าใจว่าเราก็ไม่เคยเป็นแล้วนี่ มันน่าจะเปียกเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ด้วยอะไรเงี้ยแม่ก็บอกก็ทางครอบครัวเรามัน หมดหมดประจำเดือนวัยสามสิบกว่าก็พากันหมดแล้วนะคะทุกคนก็เลย เราหนูหนูก็ถือว่า ค่อนข้างมาได้สี่ปีนี้สี่สิบสี่แล้วสี่สามเต็มย่างสี่สี่แล้วก็คือมาได้ไกลขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค แล้วก็มีช่วงที่แบบว่า แล้วก็มีช่วงที่แบบว่า หาเมนหายไปเป็นปีไม่มีเมนเลยนะคะอยู่ดีเมนก็กลับมาเป็นแล้วก็เป็นเยอะมาก เป็นเยอะ <laughs> จนแบบโอ้โห เราเรียกคนไปดูแบบนะเราเรากลัวเขาแบบมันผิดปกติไหมเพราะเรารู้สึกว่าตั้งแต่เราเป็นเมนมาสี่สิบกว่าปีแล้วเรารู้สึกว่าครั้งนี้เราเป็นเยอะมากเป็นจนคิดว่าเราเราตกเลือด นะคะ คือบางที ขอโทษนะทุกคนคือผ้าอนามัยอ่ะไม่รู้มันผ้าอนามัยอ่ะกำลังจะเปลี่ยนอีกเซตอีกอีกอันนึงอ่ะคือแค่ถอดออกอ่ะ มันไหลอาบขาจนต้องวิ่งหาผ้ามาซับอ่ะ เยอะออกเยอะมากจนเราแบบอืมแล้วมันไม่ใช่สีดำนะมันเป็นสีแดงมันเป็นเลือดอ่ะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวไม่มีไม่มีกลิ่นคาวมันเป็นเลือดเหมือนเลือดที่เรา โดนมีดบาดอ่ะหน้าสีแดงเวลาเข้าน้ำก็สีแดงเวลาเลือดมันออกเยอะแบบเวลาเรานั่งทำงานหรือว่านั่งก็แล้วแต่เราจะรู้สึกเลยว่าเหมือนปัสสาวะอ่ะเวลาไหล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 จนแบบ ชั่วโมงหนึ่งต้องเปลี่ยนชั่วโมงหนึ่งต้องเปลี่ยนคือมันมันไหลเยอะก็หมอที่นี่เขาก็เลยเขียนว่าเป็นภาวะตกเลือดนะคะ เป็นตกเลือดแล้วก็เป็นน่าจะเป็นวัยทองแล้วแหละสี่สิบกว่าเอายามากินก็ไม่ได้ผลทุกคนมันเวียนหัวหนักกว่าเดิมนะคะและอย่างอย่างแบบอย่างพูดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเสียงมันก็จะหายไปเหมือนมันเราเหนื่อยค่ะก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยทุกคนแต่ก็คาดว่าหลังจากที่สอนยาแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นแล้วก็อยากกลับบ้านนะคะทุกคนอยากกลับบ้านอยากกลับไทยคิดถึงหลานแล้วนะคะ ก็อยู่นี่มันก็โอเคไหมมันก็โอเคนะทุกคน เพราะว่าที่ทำงานกับบ้านมันก็ใกล้กัน มันไม่ได้ห่างมาก แล้วก็อย่างที่ไปหาหมออะไรก็แล้วแต่มันอยู่ใกล้บ้านมากๆเลย ก็เลยรู้สึกว่าอยู่ที่นี่มันจะดีกว่านะคะทุกคน ถ้าอย่างไปบ้านเราอย่างเงี้ย การรักษาอะไรถามว่ามันดีกว่าไหมมันมันก็ดีอะทุกคน แต่ว่ามัน ต้องใช้เงินเนาะใช้เงินเยอะๆเราอยู่นี่ดีกว่า หาหมอครั้งหนึ่งถ้าสมมุติเราเกิน สองพันห้าร้อย คนอย่างเงี้ยเราก็จะหาหมอครั้งหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ถ้าอย่างอย่างของพิมพ์เนี่ย หมอส่งไปที่สูตินรีเวชนะคะเขาก็เป็นการส่งตัวก็คือไม่เสียตังค์เสียแต่ค่ายาก็คือค่ายาค่อนข้างแพงแล้วก็มีได้ยาคุมมากินทุกคนได้ยาคุมยาฮอร์โมนมากินสลิยี่ห้อสลินดาก็กินไม่ได้ แผงหนึ่งสี่ร้อยก็ ก็บอกเลยว่าทรมานมากกินไม่ได้เลยทุกคนค่ะอืมแล้วช่วงนี้ก็เป็น ไม่ค่อยหิวข้าวนะคะ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ เอาเอายายาเลือดมากินนะคะทุกคนน้ำหนักขึ้น น้ำหนักขึ้นแบบ หน้าบวมมากนะคะบวมยา พอผ่านไปได้หนึ่งเดือนแล้วก็เวฟลงอย่างนี้อีกตัวเล็กลงอีกคือเป็นเป็นหมอเท่าที่อ่านนะทุกคนหมอเขาบอกว่าเป็นภาวะตกเลือดเป็นภาวะที่ฮอร์โมนขึ้นลงเร็วมากนะคะทุกคนที่ที่ทำงานจะรู้เลยว่าเวลาที่เราไม่สบายเขาจะรู้เลยเขาจะดูหน้าเราเขาจะรู้เลยคือมันจะเหลืองมาก ตาแล้วมันจะลอยมันจะแบบเบลอไปเลยอะทุกคนเราไม่รู้จะเราไม่เราไม่พูดกับใครทั้งนั้นเวลาที่แบบเราเป็นแล้วก็ จะเบลอเหมือนคนโดนยาทุกคนโดนเบลอไปหมดเลยแบบ มันหมุนของมันเองอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ก็โชคดีเราเราเราเจอเพื่อนที่ทำงานดีนะคะบางทีเราเรามาไม่ไหวเขาก็มาส่งเรานะคะเขาก็มาส่งเรานะคะเพราะว่า เราจะมีขั้นของเราถ้าเราเริ่มรู้ไว้แล้วว่า ตัวเองเป็นบางทีเราก็เป็นประจำเดือนที่ทำงานใช่ไหมบางทีเรารู้ตัวว่าเฮ้ยเราเรากำลังจะเป็นนะเราจะเวียนหัวแน่นอนก็ขอกลับบ้านปิดตารางงานเขากลับบ้านเลยเพื่อไม่ให้เป็นภาระกับคนอื่นเขานะคะทุกคนอืม สำหรับการ ทำงานไม่ได้ทำเยอะหรอกทุกคนนิดๆหน่อยๆแต่ว่าพอกินพอใช้ส่งกลับบ้านได้บ้างนิดหน่อยนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็จะมาแจ้งแถลงข่าวโดยประมาณนะคะว่าเอ๊ะทำไมหายไปไม่ค่อยทำคลิปทำอะไรเลยนะคะก็ ถามว่าเครียดมันก็ไม่เครียดแล้วทุกคนมันก็ ไม่รู้จะทำอะไรมันมันบ้านหมุนอย่างเดียว <laughs> มันบ้านหมุนอย่างเดียว เออ ก็ ก็คิดว่าน่าจะเป็นไวทองนั่นแหละแต่แม่เขาอยากจะส่งยาต้มมาทีนี้ว่า มันจะส่งมายังไง ที่นี่มันยิ่งเข้มงวดอยู่มันเป็นเป็นสมุนไพรเป็นใบไม้อะไรอย่างเงี้ยเป็นยาต้มอ่ะ ก็ไม่รู้มันจะส่งมาได้ไหมแล้วก็ แล้วไม่รู้เลยทุกคนตอนนี้ตื่นมาทุกวันเวียนหัวทุกวันก็ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตแล้วนะคะไม่รู้จะทำไงให้มันดีขึ้นไปมากกว่านี้แล้วนะคะ อืมอยากอยากปกตินะคะทุกคนอยากออกจากอาการเวียนหัว คือมันเวียนหัวมันคลื่นไส้กินอะไรเข้าไปก็เหมือนอยากจะอาเจียนออกอะไรอย่างเงี้ย คือแล้วมันก็ไม่ค่อยหิวอาหารอ่ะทุกคนเราอยากเราอยากเป็นคนปกติเหมือนคนทั่วไปอ่ะเราไม่อยากเวียนหัว เป็นไข้อ่ะมันก็รู้สึกว่าเป็นไข้ดีกว่านะแต่อันนี้คือมันเวียนเราไม่รู้สึกว่าเราดีขึ้นเลยอ่ะเราต้องรอเวลาบางทีสองโมงสามโมงเราถึงจะดีขึ้นนะคะบางทีบ้านช่องห้องหับเราแทบไม่ได้ทำก็มีทุกคนคือเราเวียนหัวมาก จะทำยังไงทุกคนใครมีอะไรแนะนำฉันหน่อยฉันควรทำยังไง <laughs> นะคะอืมไม่รู้จะทำไงแล้วนะคะใครเข้ามาก็ฟังๆแล้วก็ทักทายกันได้เด้อจ้าเด้อ อันนี้อันนี้สักปากมานะทุกคนแต่ถ้าไม่สักปากทุกคนตอนป่วยนี่แบบ ต่อให้สักปากมานะคะตอนเวลาที่เวียนหัวทุกคนซีดไปหมดซีดไปหมดตานี่ขาวแบบ ตาลอยอ่ะทุกคนตากลับอ่ะตาแบบ ขึ้นไปเงี้ย คือคือแบบถ้าใครลากไปฆ่าหรือว่าใคร <laughs> ใครลากไปทำไม่สิ่งไม่ดีอ่ะคือเรียบร้อยคือจบเลยนะคะเพราะเราไม่สามารถที่จะไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำอะไรได้ช่วยตัวเองก็ยังแทบไม่มีแทบไม่มีเลยนะคะ ก็ต้องบอกอาการประมาณนี้ใครเคยเป็นก็แนะนำหน่อยทานยาตัวไหนหรือว่าเขาส่วนมากที่บ้านเขาก็ที่ชลบุรีเขาก็จะให้กินยาต้มนะคะสักสองหม้อเพราะว่าแม่บอกว่าตอนที่อาเขา เขาเป็นอ่ะเขาเรียก เลือดจะไปลมจะมาใช่ไหม เขาก็ซื้อมาให้อากินสองหม้อนะคะสองหม้อก็หายเลยเนี่ยทุกคนถ้ายืนอย่างเงี้ยขามันชามากขามันชาต้องหาที่นั่งอืม ไม่ได้ค่อยออกไปไหนด้วยทุกคนตอนนี้ ก็ร้านซื้อกับข้งกับข้าวอะไรบางทีเพื่อนก็ซื้อมาให้ เราก็เป็นมีหน้าที่ทำมั่งถ้าเราพอตอนเย็นอาการดีขึ้นเราก็มีหน้าที่ทำกับข้าวให้เพื่อนกิน <laughs> เราด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวดูก่อนนะคะพรุ่งนี้ ลูกค้าเยอะไหมอะไรยังไงไหมก็ ถ้าไม่เยอะมากเราก็จะเข้าสักบ่ายนะคะเพราะว่าช่วงเช้าเราไปทำเราก็สงสารเพื่อนร่วมงานถึงแม้ว่าเขาจะดีกับเรามากมายเพียงไหนแต่เราก็เพียงไม่รู้สึกเกรงใจเขาเพราะ ส่วนมากก็ตอนเช้าไปมันทำไม่ได้ทุกคนมันเวียนหัว เราอยากพิมอยากออกจากอาการแบบนี้มากมันทรมานไม่รู้จะพูดยังไง นะ พูดพูดไม่ออกบอกไม่ถูกไม่รู้จะเล่าให้ใครฟังดีนะคะ เลอครัวแก้แพ้ป้าเคยเป็นมันดีขึ้นจ้ะ มันเป็นยังไงเนาะคุณป้า มันไม่ดีไม่ดีขึ้นเลยแม่บอกนั่นแหละวัยทองเลือดจะไปลมจะมาบอกแม่เมื่อไหร่มันจะหายเนี่ย จะไม่ไหวแล้วนะอะไรเงี้ยมันเวียนหัวเราอยากทำงาน เราอยากมีเงินเยอะๆอืม มันเวียนทุกคน ไม่รู้ทำไงอ่ะ ก็อยากจะทำคลิปทำอะไรอยู่นะแต่ก็ วันนี้ก็รู้ ไม่รู้ว่าจะบอกทุกคนยังไงดีมัน มันเวียนหัว ไม่อยากเป็นอาการแบบนี้เลยมันทรมานมากแม่ก็บอกทนๆเนาะ แม่ก็ถามอยู่จะกลับบ้าน กลับบ้านก็อยากไปลองกินยาต้มของแม่ของแม่ดูมันเป็น มันเป็นเอ่อร้านโบราณอะทุกคนเขาเรียกเขาเรียกอะไรนะร้านสมุนไพรโบราณอะ เออมันจะมีที่บ้าน สำหรับคนที่เป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยอืมเป็นเลือดจะไปลมมาคนใบทองอะไรอย่างเงี้ย อืม บางทีบางทีก็ร้อนนะทุกคนร้อนแบบร้อนมากหน้านี่แดงไปหมดเลยไม่รู้มันเกิดจากอะไร ร้อนร้อนแต่เท้าเย็นอืม บางทีก็หนาวหนาวอยู่ในบ้าน ใช่ค่ะป้ามพรบ้านเรามีเป็นยาต้มเนาะ แม่บอกกินสองหม้อหายเลย เราจะทำยังไงล่ะ บางทีก็หนาวหนาวทุกคนห่มผ้าเท่าไหร่ก็ไม่ไม่หายหนาว ยอม ไปซื้อผ้าผ้าห่มแพงๆผ้าห่มแพงๆที่มันแบบว่าสำหรับหน้าหนาวเอาไม่อยู่ทุกคนต้องผ้าห่มสองผืนเวลามันหนาวอ่ะพักๆร้อนอีกแล้ว ก็ไม่รู้จะเอาอยัางไงกับตัวเองเหมือนกันบางทีอยากจะนอนแก้ผ้าทุกคนอยากจะนอนแก้ผ้ามาก หยาบๆเลยแบบบางทีถ้ามันร้อนมากเหมือน เหมือนธาตุไฟเรามันจะแตกอะไรอย่างเงี้ยมันร้อนร้อนแบบ ร้อนแบบเหงื่อออก ตามไหล่ตรงเนี้ยตามหัวตามอะไรอย่างเงี้ยออกหมด แต่บางทีหนาวก็หนาวหนาวสั่นไปหมดอืม เท่าไหร่นะเนี่ยยี่สิบสามนาทีแล้วนะคะทุกคนอ้อใครมียาอะไรมีคำแนะนำอะไรก็เขียนมากันได้นะคะอ่านทุกคอมเมนต์นะคะมีเวลาก็จะมาตอบนะคะทุกคนตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะคะยี่สิบสี่นาทีแล้วสวัสดีค่ะ